E A Sports. It's in the game.
วันนี้เราจะมาลองใช้ ยูเซบิโอ กันนะครับ ยูเซบิโอ ตัวนี้เป็น ยูเซบิโอ นะครับ เอ่อ จากโปรตุเกสนะ อยากลองดูเหมือนกันว่าดีขนาดไหน นี่ผมก็จะมาลองใช้ ยูเซบิโอ กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ก็จะมาลองใช้กันดูเลย นี่ครับ นี่เป็น ยูเซบิโอ นะครับ โอ วี อาร์ รถช่างมัน ผมอยากลองใช้อ่ะ ยูเซบิโอ เขาบอกว่าดีนะ เคยเห็นคนลองใช้อยู่นะครับ นี่เราไปดูที่รายละเอียด มาดูที่พลังแฝงกันนะครับ พลังแฝง เอ่อกำเนิดท่าสกิลนะครับ ใช้รูเล็ตนะครับ การฉลอง เอ่อ คุกเข่าขึ้นสวรรค์ นี้แล้วก็ไปโฟกัสนะครับ เรามาดูครับ เอ่อ ความสูงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กรัมนะครับ ความขยันในการบุกสูงนะครับ ความขยันในการตั้งรับกลางและอยู่ในระดับระดับกลางครับ คุณสมบัตินะครับ เหนือชั้น คุณสมบัติยิงประตูจากที่ไกล อันนี้จะเด่นเรื่องเลี้ยงลูกเร็วนะครับ จะเลี้ยงเร็ว นี่ โอ วี อาร์ นะครับ ที่ให้มาคือ เก้าสิบแปด นะครับ เอ้ย ขออภัยครับ โอ วี อาร์ ก่อนอัพให้มาที่ เก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมไปอัพอีกสามนะครับ เขาก็เลยเป็น เก้าสิบแปด สปีดต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ อ่า ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง การทำประตู หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พลังการยิง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การส่งลูก หนึ่งร้อยสี่ ก็ได้ครับ การคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็ได้ครับ ได้ นี่จะลองไปใช้ดูครับ แล้วก็เข้ามากิจกรรมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองในกิจกรรมใหม่ให้ดูดีกว่านะครับ ว่า ยูเซบิโอ เราจะดีขนาดไหนนะฮะ เราไปดู ยูเซบิโอ กันเถอะนะครับ
ก้าเอากระดาษทิชชู่ให้แม่กล่องนึงสีขาว แม่ต้องไว้เช็ด
เออเอาไปไว้ในห้องเลย
เอเช็ดเออ เช็ดขอบมัน
อืมกิน
แม่นั่งยองๆไม่ได้
กินหนมเลย Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride.
ฟึบ ฟึบ ฟึบเบลลิง แฮมครับ กักโป เปดี้
Now what can they do from here?
เราลองส่งให้กักโปยิงก่อนนะ
Can he put them in front? And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
แล้วก็มาทดลองกับบอทก่อนนะ เพราะคนจริงมันทดลองยาก
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
ผมอยากเห็นแล้วพลังของ
What an emphatic finish that is.
ยูเซบิโอครับ
So the action continues. Will there be a quick response from Real?
ผมรู้สึกว่ายูเซบิโอเก่งเรื่องวิ่งเร็วนะ
Vinicius Junior, and a good challenge to bring that attack to an end.
ปึ๊บโอ้ย
Super tackle, and they've won possession.
ยูเซบิโอนี่ครับ เสือดำ แห่งโมซัมบิกแล้วครับ
And he's through here.
ดูความวิ่งเร็วครับ กด ยิงนะครับ
Is it going to be? He's only gone and scored!
นี่ประตูของยูเซบิโอนะครับ
Eusebio with the goal!
นี่ นี่คือประตูของยูเซบิโอ
ส่งมาเลย
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
So the ball rolling again.
นี่
two nil the score. And a fine tackle.
นี่ นี่คือประตูยูเซบิโอนะครับ เรามาดูกันครับว่ายูเซบิโอเขาจะทำประตูที่สองได้หรือเปล่า
Benzema takes it forward now. Benzema could pull one back here.
กุลิตลุดกุลิต
Well, the challenge was clean, but the danger not cleared.
กุลิตแย่งบอลมาได้ ส่งบอลให้ยูเซบิโอครับ เลนเชน เลนเชน เลนเชน
Eusebio. And in with a real chance.
ยิงครับ
And it's two for him today.
เออ ยูเซบิโอเขาก็ทำประตูที่สามเอ้ยประตูที่สองได้แล้วนะครับ
A masterful performance. The defenders unable to stop him.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball. He has such good balance and pace.
นี่ นี่คือยูเซบิโอนะ
That's a top-class goal, isn't it?
ผมว่าใช้ดีอยู่เลยนะ
Is this going to be a thrashing?
ครับยู เซบิโอ
three nil now. Oh, he's through here.
ล้ำหน้า
Well, a badly timed run, just a fraction offside.
โคดี้กักโปครับ ปึ๊บ
Benzema. Toni Kroos. And return to Benzema. Tremendous challenge.
ยูเซมาอีกแล้วครับ เลนเชนหนี
Oh, big chance.
บอลอุ๊ย
Well, just went a bit too early. Offside.
ล้ำหน้าบ่อยจัง
And he takes it away. Strong but fair tackle.
Gakpo.
โคดี้กักโปครับ โคดี้
Chance here.
ยิง ปั๊บ
Another goal! The lead grows to four now. A rampant display.
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
ขอบอลสูงนิดนึงนะ
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal. Brilliant from him.
นี่คือโค ดี้กักโปครับ
And this is turning into something of a rout. Oh, what an opportunity!
เขาวิ่งเร็ว มาก
And offside by a very small margin.
แต่เราก็ล้ำหน้าบ่อยซะเหลือเกิน
And intercepted it.
จูดเบลลิงแฮมครับ
This attack looks highly promising.
แฮม
Chance to finish.
แฮมยิง ปุ๊บ
Oh, there it is!
นี่คือประตู ของจูดเบลลิงแฮมครับ
It's one goal after another, and it speaks to the quality of that performance. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
จึ๊บ
And a tidy tackle.
เปดี้ ส่งให้ยู เซบิโอ
A real opening now.
ยูเซบิโอเลน เชน
It's opened up for him.
ยิงปั่นโค้ง
And there is the goal to make it a hat-trick.
ยูเซบิโอยิงเข้าอีกแล้วครับ นี่คือประตูยูเซบิโอนะครับ
Excellence in finishing, there for all to see.
เสือดำแห่งโมซัมบิกของเรา ยิงเข้าอีกแล้วนะครับ
Well, as you can see, he's a great talent.
ซึ่งเรา ก็ให้เขาเล่นในทีมบ้านเกิดเขานะครับ
What a run, what a goal, and what a player he is.
อย่าง เบนฟิก้านะครับ ซึ่งเป็นทีมในลีก โปรตุเกสที่ผม
They will now make use of their substitutes bench.
ชอบมาก
Well, it's an out-and-out pasting, six nil.
ชึบ ชึบสไลด์ไปเลยครับ ปึ๊บ โคดี้กัปโปครับ
Gakpo. If you're wondering about stoppage time, one minute, and he's through here.
ส่งบอลให้จูด เบลลิงแฮมครับ ยิงไกลครับ
And he scored not once, but twice.
นี่เป็นประตูของจูดเบลลิงแฮมนะครับ
They simply cannot stop him, and no wonder he's enjoying himself. The referee blows for full time. It ends in a victory for the home team.
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกมนี้นะครับ ที่เราได้ลองเล่นยูเซบิโอนะครับ
Will Derek.
โดยรวมแล้วผมว่าใช้ดีอยู่นะ แต่ถ้าจะเอาไปเทียบกับกองหน้าตัวอื่นว่า เขายัง
ตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะ ยูเซเขายังไม่ค่อย มันเอาตรงๆ มันก็ยังวิ่งช้าอยู่นะ
อยู่คนเดียว
สำหรับผมนะ
ที่อะไร
ก็ ผมว่ามันก็
ที่เต็มเรื่องว่า
ผมให้คะแนนที่หกเต็มสิบนะ ก็มีประมาณนี้ครับ ยังทำให้ทีม โอ วี อาร์ ตกด้วยนะ ก็มาแค่นี้ครับ